มาที่วันต่อไปนะครับ มาดูของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ นี่คือไพ่ห้าใบ ไพ่ใบแรก ได้เก้าถ้วยโอ้ สำหรับคนโสดคนโสดนี่จะเป็นช่วงมีเสน่ห์ มีความรักเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งหญิงและชาย ส่วนคนที่มีคู่ระวังเรื่องรักซ้อน และไพ่เอ็มพลัสมีความก้าวหน้าที่ดี ดวงมีเกณฑ์การเดินทางทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แต่ระวังเรื่องการเดินทาง เอาไว้มากๆเลยนะครับเขามีไพ่ The Tower ให้ระวังลูกหลงสิ่งต่างๆการทำงานระวังสิ่งต่างต้องมาระวัง ระวังฟืนไฟ ระวังสิ่งของตกใส่ระวังลูกหลงสิ่งต่างๆเข้ามา ได้สิบถ้วยมาด้วย มาที่ใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายได้สี่ดาบ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับช่วงนี้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับ ความรักสำหรับคนโสด ถือว่าดีแต่ก็มีเรื่องการขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันอยู่บ้าง สุขภาพให้ระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ หมายเลขเด่นเลขเด่นของคุณนะครับก็คือเลขเก้า เลขสี่ เลขสิบหกนะครับหนึ่งกับหก เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่นี่คือเลขเด่นของคุณนะครับอืม ดวงความรัก ดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งนะเนี่ย ดวงคนโสดดวงคนโสดความรักพอไปได้ แต่คนที่มีคู่นี้หนักหน่อยดวงคนที่มีคู่นี่มีความขัดแย้งกัน ความคิดเห็นบางครั้งไม่ลงรอยกัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจริงๆเลยช่วงนี้ ดวงคนมีความเป็นผู้นำที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนอยู่บ้าง โอเคครับมีคำถามอะไรก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ